สองสาม สวยงามค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะมาถ่ายอ่ะ
พี่อยากขอภาพหนึ่ง
มาดิ ขอให้เขาถ่ายให้หน่อย
ถ่ายด้วยนะเป็นพอ
อยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูเป็นเอก Channel
กล้องอยู่ไหนครับ
ก็คือต้องอยู่ทางนี้แล้วเออ
หมดไหมครับ
ดูทุกวันเลย
ผมว่าเรา
มาซื้อไปกินแล้วมาซื้อไปใส่รถกินแล้วนะคะ ไปแล้วไป พี่ยาขอเพิ่มพลังหน่อย
เรามายืนท่าล้มๆกันไหมครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไหม้กันหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอรูปนึงค่ะพี่ยา
เฮ้ยวันนี้บ่ายโมงช่องเก้า รายการคนค้นคน ไปดูพร้อมกันเรา พี่ยายังไม่ได้ดูเลยนะ
น้องเฟรมมาถ่ายกับ
ตื่นเต้นอ่ะยังไม่ดูไม่ได้ดูเลย เขาบอกว่าเขาจะมาส่งส่งมาให้ดูในนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ช่องเก้ากับช่องสามสิบ
อืม ช่องเก้ากับช่องอะไรนะ มีกระดาษทิชชู่ไหม ไหนน้ำฝากไว้เมื่อกี้ มามา น้ำปฏิเสธ
พี่หนูมาจากอยุธยาเลยหนูมาดูพี่ทุกวันเร็ว
ไหนล่ะกล้อง
ๆขอบคุณนะดูจนไปฝันเลย ขอบคุณนะคะพี่
พี่ยาคะขอถ่ายรูปหน่อย
เปิดมาถ่ายเขาหน่อย
น้ำเปล่ามีขายนะครับแต่มีด้านล่าง
ช่องเก้าสิบบ่ายโมงรายการคนค้นคน มีใคร
พี่ยาหลับตาเมื่อกี้ ขอบคุณมากค่ะ
มา ผ่านผ่านลอตเตอรี่ไม่เอา ไม่เอาเข็ดเข็ดลาบ มีผ้านุ่ง แล้วก็มี <coughs> ขนมใส่ไส้เอาข้าวต้มมัดห่อละสิบบาท ข้าวมันไก่ขายดีไหม ขายดีมากเลยข้าวมันไก่ หุงข้าวไม่ทัน
ทำไม่ทันข้าวต้มมัดต้องมาช่วยขายค่ะ
ข้าวต้มมัดต้องมาช่วยขาย ข้าวมันไก่หน้าโม กล่องละสามสิบโหดูร้านนี้ดิร้านเนี้ยคนมุงแน่นเลย
อันนี้นะคะเรียบร้อยนะคะ
อันเนี้ยคนมุงแน่นเลยร้านหมูทอด เข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงออกเข้าไม่ถึงออกพี่เอกร้านหมูทอดเข้าไม่ถึงออก มาร้านผัดกะเพรายี่สิบ
นิดนึงคือป้าแดงเนี่ยไม่มีของพี่ยาเลย
แล้ว พี่เอกพระอะไร ฮะ
พระนารายณ์
ฮะ
พระนารายณ์
พระนารายณ์ อืม ไป คนไหนอยากไหว้ก็คนไหนอยากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ญานับถือนะ วันที่เจ็ด เจ็ดมีนา เจ็ดมีนาที่จะถึงเนี่ยพี่เอก เขาเขาอยากรู้ว่าพี่ญานับถืออะไรก็มาดูเอาเดี๋ยวเราจะตั้งศาล กล้วยทอดยี่สิบกล้วยทอดยี่สิบ อ่ากล้วยทอดยี่สิบ มา ทอดไม่ทันเลยจ้า ร้านอะไรร้านขนมตาลวันนี้มีขนมตาล เปิดกล่องดูหน่อย เปิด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 ขนมตาลร้านนี้ขายดี อร่อยอร่อยอร่อย วันนี้มากี่โล
วันนี้ไม่กี่โลคนทำ
หกสิบโลแป้งหกสิบโล แป้งหกสิบโลได้ขนมตาลกี่กล่อง สิบโล ฮะ สองร้อยกว่ากล่อง สองร้อยกว่ากล่อง นะ แล้วก็อันเนี้ยข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงห่อละสี่สิบ ขายดีมันไม่เอาอิ่ม <laughs> พี่ญาเพิ่งจะกินทุเรียนมาเมื่อกี้เนี่ย ปลาหมึกย่างแล้วก็มีปลาหมึกย่าง ตัวอะไรวันนี้ตัวอะไร เฮ้ยดูปลาหมึกย่างดิขอโทษนะ ดูควันดินี่ดูควันดินี่
ใหม่
ใหม่ๆเลย หอมหอมมากเลย ตัวอะไรนะตัวอะไร
ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ
โหไม่แพงเลยอ่ะถูกถูกนะ เฮ้ยตัวละยี่สิบห้าไหนตัวละยี่สิบห้าไหนดู
ยี่สิบห้าประมาณนี้
เฮ้ยยี่สิบห้ามันขายไปได้ยังไง ปลาหมึกย่างตัวละยี่สิบห้าพี่เอก โอ้ยขายถูกมากเลยอ่ะ ถูกอ่ะ ดูดิ ดูดิ ตัวละยี่สิบห้าถูกถูกเกิน
อันนี้สามสิบ
โอ้ยสามสิบก็โคตรใหญ่อ่ะ เฮ้ยที่อื่นมันตัวละร้อยป่ะพี่เอก
ที่ที่อื่นน่าจะมีเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอันเนี้ยอันเนี้ยเท่าไหร่นะสามสิบ โอ้โหดูดิไข่เต็มท้องเลย
หน่อยนะคะ
ถูกด้วย
ว่ามาไม่ถึง
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
มีแต่คนอยากแกล้งพี่เอก เฮ้ยพี่ตังเราต้องลงแล้วแหละ
มาเจอ
ต้องลงแล้วแหละ
ได้เลย
เอามาเร็วๆกล้องอยู่ไหน มาเร็วๆพี่ญาจะไปต่อร้านอื่น
เดี๋ยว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 
มาเร็วมาเร็วกล้องอยู่ไหนกล้องหนูอะ
มาถ่าย
เอาไป ข้าวอะไรนี่ข้าวหมูสวยอยู่นะ อืม ของใครก็สวยอยู่นะมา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  เอามาหมูเต้มา
ไอ้ย่างย่างเองเลย
เอาสวยๆ อืมโอเคเยอะ
โอเค
โอ้ เยอะมาก
อันนี้อันนี้
เอาช้อนมาเร็วพี่ญาจะชิม
อันนี้น่ากินอ่ะ
โอ้ยห่อหมกห่อหมก
อ๋อ ข้าวข้าวสวยข้าวสวยอืม
เร็วๆ โอ้ดีดีดีเมื่อวานเราเตือนเขาแล้วเขาให้เยอะมากเลยวันนี้
เออปรับปรุง
วันเดียวเท่านั้น
วันเดียวเท่านั้นเขาทำเลยเนี่ยเป็นแม่ค้าที่ดีนะร้านเนี้ย
นี่โอ้เจอปลาแล้ว
อืม อร่อยไปผ่าน เก็บใส่ถุงไว้แล้วพี่ตังจ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว
ครับตรงนี้ร่มนะครับ
โอ้ยน่ากินอ่ะ ครีมฮอน
เพิ่งมาสดๆเลยนะครับพี่
ไหนมาดูดิไหนดูดิ
ตอนนี้ อันนี้ใบเตยออกรอบเตารอบ
ใครจะชิมอันนี้ยี่สิบห้าบาทแกะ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  มาเร็วสะเออแดก
เออแดงไม่มาครับ
พาเวนแดก โห หอมมากเลยหอมมากหอมมาก
ของใบเตย
ขนมเพิ่งออกจากเตาตอนตีห้าครับรอบนี้
ทำไมสะเออแดกไม่มา
วันนี้รับงานครับ
งานอะไร
แกงแกง
ลูกลูกลูกป่วยด้วยครับ
แกงส้ม
กินเลยกินเลย
น้ำนายาอยู่ร้านไหนวะ อืมน่ากินมากเลย <laughs> โอ้ยเป็นไงอร่อยไหมโคตรอร่อยอ่ะ
ดูแป้งดินิ่มมาก
อืม อร่อยครีมฮอนร้านเนี่ยนะ
ทีเด็ดกว่านั้นเนี่ยคือไม่เลี่ยน
ใคร
ใช่
ใครมามาโรงงานพี่ญาไม่กินครีมฮอนนะแสดงว่ามาไม่ถึงที่โรงงานพี่ญาแป้งนุ่มมากอร่อยมาก
แป้งนุ่ม
แล้วราคาถูกที่สุดเลยครับพี่ญา
ถูกที่สุดในประเทศไทย เออ ถูกที่สุดในประเทศไทยมาซื้อเลยแล้วของดีทุกอย่างเลยนะไส้ดีขนมปังดี ดีทุกอย่างพ่อค้าก็ดี ไป
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
โอ้ยคนแน่นทุกร้านเลยร้านจอเบเกอรี่ทำไมไม่ย้ายวะ
เขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ทาง
ฮะ
หัวอยู่นะขายดีครับ
ดูจอเนี่ยดูจอ
เออเฮ้ย ไอ้ปอน ไอ้ปอน ทำไมไม่ย้ายอ่ะ อ๋อโอเควันเนี้ยวันเนี้ยเลิกร้าน เฮ้ย <laughs> เฮ้ยวันจันทร์วันวันตอนเย็นวันเนี้ยเลิกร้านแล้วย้ายเลย
หนูมาวันจันทร์
ฮะอ๋อมาทำเองวันจันทร์ใช่ไหม ก็อยากอยากทำอะไรก็บอกลุงแล้วมาบอกพี่ญาก่อนแล้วถ้าทำได้เดี๋ยวบอกลุงเขา ลุงลุงที่รับเหมาเราอยู่อะบอกเขาบอกว่าพี่ทำอันนี้หน่อยไว้เก็บตู้เย็นไว้ล็อกตู้เย็น นะ <laughs>
ตาลอดช่องวันเจ็ดจะหมดแล้วนะคะ
ไหนว่าลอดช่องวัดเจด
ลอดช่องวันเจ็ดจะหมดแล้วนะแล้วนะคะ
ช่อง
มันมืดอะตรงเนี้ย
อ่า
มันมองไม่เห็นเลยอะ
นี่อ่ะดู
ไฟยังไม่ได้ต่อ
ไปไปตรงเห็นไหมพี่ตางเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
หน้าลอดช่องวัดเจด
แล้วช่องวัดเจด
ลอดช่องวัดเจด อืม เฮ้ยมันเข้ากันเลยอ่ะพี่เอก
มันเข้าเฉยเลย
คิดได้ไงวะ
ผมกินแล้ว
<laughs> ผมไม่กินแล้ว
เฮ้ยมันคิดได้ไง
มีบัวลอยด้วยนะหมดไปแล้วพี่ยา
หน้ารถช่องวัดเจด คิดได้ไงวะ ไป อร่อยมาซื้อกับเขาได้เลย
อยากอยากกินน้าเฉาก๊วยชากังราวมีไหม
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอนะ
เฮ้ยอร่อย อร่อยไปเก็บท้องไว้กินร้านอื่นด้วย อร่อยอ่ะ มันไม่หวานมากนะพี่เอก
ครับกำลังดี มันมัน
อืม ร้านน้ำส้ม
ฟรีนะคะ
อันนี้มีชิมฟรีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะชิมฟรีเลยจ้ะ
ให้ชิมฟรีเฮ้ยร้านนี้ให้ชิมฟรีด้วยนะ
ใช่ค่ะลูกค้า
นี่นี่เธอไปทำรูปมาใหม่เธอ เว้ยดูคางดิเป็นชั้นเลยอ่ะไม่เอาดูร้านนู้น
ได้
นู่น
ถ่ายไม่ถ่ายไม่เลยถ่ายตอนนี้เลย
มาถ่ายใหม่เร็วๆโหดูดิดูดูร้านนู้นเนี่ย ดูร้านนู้นดิเนี่ย
แต่ตอนนั้นน่ะตอนนั้นยังยังเคี้ยวอยู่ตอนนี้กินเยอะแล้วไงพี่ยา
เขาทำให้เขาทำให้ มา ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูคางเดี๋ยวโหตายแล้วไม่เอานะอย่างเงี้ย
อุดมสมบูรณ์ครับ
เออร้านเนี้ยใครถ่ายใครถ่าย
มานี่ต้องสวยเช้งกว่า
ใช่
อีกร้านหนึ่งด้วย
ไหนล่ะเจ้าของร้าน
ไหลอะไรเท่าไหร่เนี่ย
อืมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่ยาไลฟ์สด
แล้วเอาเอาพี่ไลฟ์สดไปแล้วโอ้โอ้ไลฟ์สดขอตัวนะเดี๋ยวคุยกันนะ
น้ำอะไรวะน้ำผึ้งมะนาวอันเนี้ย พอวันนี้ไม่กินแล้วอิ่ม <laughs> แน่น ปลาทูปลาทู เฮ้ยอันนี้อะไร ขนมครกไม่มาเหรอ
ทำหน้าใหม่ วันนี้จะทำหน้าทุเรียนก็เลยยังมาช้าหน่อย
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยพี่ตังพี่เอก
ครับ
เขาจะทำหน้าทุเรียน
เขาจะทำหน้าทุเรียนมาวันนี้เขาเลยมาสาย
อืม
มาแล้ว มาหรือยัง
กำลังมาค่ะ
กำลังมาคนไหนอยากกินขนมถ้วยหน้าทุเรียนที่โรงงานเรามีแล้วนะ
ครับ
กำลังลงอยู่ยังไม่ได้ดึง คนไหนอยากมาก็มาชิมเลยนะได้กินวันแรกวันนี้วันแรกไหนวะ เจ้าของโรง
ยังยังไม่ถึง
กำลังมายังไม่ถึง
เอาน้ำแข็งใส่
น้ำแข็งใสอันเนี้ยข้าวโพดต้ม ข้าวโพดต้ม
อุ้ยพี่ยาพอดีเลยพี่ยาช่วยทำคอนเทนต์หน่อยมาตามมาตามหาข้าวโพดย้อมสีในตำนาน
จ้า ทำว่า มันไม่มีหรอก
<laughs> นี่ไง
ข้าวโพดนะมันไม่ย้อมสีหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออ
แม่ค้าน่ะวันๆเนี่ยก็ขายไม่มีเวลาที่จะพูดกับใครอยู่แล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปย้อมสีข้าวโพดมันไม่มีหรอก ข้าวโพดเวลา เอาหมดแหละแต่ไม่เอากล้วยหอม กล้วยน้ำว้ามันดูแลง่าย มาปักรอบโรงงานเราด้วยพี่เอกจะได้ร่มนะ ปลูกเลยให้ปลูกเลย ให้ปลูกเลยนะ
พี่ยาผมกลับก่อนนะ
ร้านทุเรียนร้านทุเรียนกลับบ้านแล้ว
แล้วนะคะเดี๋ยวไปซื้อน้ำพริกไปฝากที่บ้านหน่อย
จ้ะ โชคดีนะ
ครับผม
รวยๆนะ
ครับครับ
จะหากล้วยมาให้ลุงแถมที่ทาน
ฮะใช่แล้วก็อะไรรู้ไหม ลูกค้าจะได้ไปนั่งกินข้าวใต้ต้นกล้วยจะได้ลมๆกล้วยนี่มันปลูกนานไหมกว่ามันจะโต
ปีนึงพี่ยาแล้วหนูปีนึงต้นเดียวนะเนี่ย
ปีหนึ่ง รอนานจัด มีไข่เหลืองด้วย ข้าวหมกไก่อิสลามมาได้นะข้าวหมกไก่ อาหารอิสลามเราก็มีนะ นี่ทำไมไม่ไปหาโรตีมัตตบะมา มีไหมไปหาคนที่ขายโรตีมัตตบะมาแต่เอาร้านที่อร่อยนะ ต้องมาเทสก่อนนะไม่ใช่เอามาเลยนะ
สองเรียกสวัสดีค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวห่อละยี่สิบห้าบาทอืมเออเนี่ยสวยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ดูดิเขาทำสวยอ่ะเออ นี่เห็นไหมเขาทำสวยเห็นปะ อืมแต่แต่ตัวดำไปนิดนึงนะ ตัวดำไปหน่อย เมื่อวาน ขายได้กี่ลูกมะม่วงอ่ะ ขายได้กี่ลูก ประมาณว่า
สามสวนสามสวน
สองร้อยห้าสิบโลโห สี่ สี่ใบโลอ่ะพี่ตัง เฮ้ยสามร้อยโลก็ประมาณพันสองร้อยลูก ประมาณพันสองร้อยลูก ขายดีขายได้หมื่นกว่าบาทหมื่นสองพันบาทอ่ะเมื่อวานเนี้ย เออน้ำจิ้มยังไม่บวกนะ เขาบอกว่าขายได้มากกว่าหมื่นสองพันบาทเพราะว่าน้ำจิ้มขายต่างหาก
เอา
ยังไม่ตั้งร้าน
เขามาช้าแต่มาชัวร์
เขามาช้าแต่เขามาชัวร์ร้านข้าวขาหมู
ต้องตุ๋นครับ
ขาหมูยี่สิบนี่ร้านนี้ขายดีอันดับหนึ่งในตลาดเลยนะใครมาโรงงานเราแล้วไม่กินข้าวขาหมูร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึงโรงงานเรานะ รู้เปล่าแต่ไม่ต้องรีบมานะ เขาจะตั้งร้านก็ได้ขายประมาณสิบเอ็ดโมงได้ไหม สิบโมงก็ได้กินแล้วนะใครมาก่อนสิบโมงไม่ได้กินต้องมาสิบโมง พ่อแม่ปลาทูโอ้ เฮ้ย
ยังใหญ่เหมือนเดิม
มันใหญ่กว่าเดิมอีกนะพี่ตัง
ร้อยยี่สิบ
เออ ใหญ่กว่าเดิมอีก โอ้ดูเด็ดูเด็
ปู่ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายปลาทูไม่แพงนะเนี่ยเฮ้ยตัวละยี่สิบห้าบาทนี่ไม่แพงนะถูกนะถูก หยิบโชว์หน่อยดิ หยิบโชว์หน่อย ตัวไหนตัวไหนตัวไหนอ้วนสุด ตัวไหนอ้วนสุด
ตัวนี้อ้วนสุด
โอ้
ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่มากสวยทุก
ย่าตายาย
สวยทุกตัวสะอาดทุกทุกตัวเพราะว่าเราแอบมองเวลาเขาทำอยู่เขาทำอยู่ข้างบ้านเรา โน่นโน่นกัน ไอ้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 มาดูมาดู เฮ้ยมาดูผักร้านนี้ดิ อันนี้ผักปลูกเองนะโอ้โหดูกันละ คะน้ากำละยี่สิบ โคตรจะใหญ่เลยดู กำละยี่สิบขายดี เออนี่มะเขือด้วย มะเขือนี่ก็เอามาจากสุพรรณเหรอ ฮะ เก็บมาเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อเช้าครับ
ตอนไหนเก็บตอนไหน
เก็บตอนเย็นเมื่อวาน
เออถ้าเก็บตอนเช้ามันยังไม่เป็นแบบนี้ <laughs> พี่เอก นะ
เก็บตอนตอนเย็น
เออเก็บตอนไหนดูดิดูขั้วถ้าเก็บตอนเช้าไม่เป็นแบบนี้ แต่ว่าอ่อน
นี่คือรู้เรื่องมะเขือด้วย
ปะโทพี่ยาล่ะเป็นมาหมดแล้วทุกชีวิต ชีวิตอะผ่านมาหมดแล้วปลูกมะเขือปลูกถั่วปลูกผักก็ปลูกมาแล้วจ้าเออชีวิตน่ะไม่ได้ว่าจะสวยหรูดูเพไม่ใช่ว่าโรยด้วยดอกกุหลาบนะชีวิตพี่ญาน่ะ มันผ่านมาหมดแล้วพี่เอกแตงโมก็เคยปลูก
ตามทุกวันมาทุกอาทิตย์
กลับกล้องก่อน
เท่าไหร่ลูก
โอเคครับ
อันนี้ขวดเนื้อสามสิบบาทครับ
โหดูแตงโมดูลูกโคตรใหญ่เลย โว้ย
ลูกใหญ่หกสิบบาท
ไอเนี่ยเนี่ยลูกอย่างเงี้ยแดงแน่ๆเลย
แดงครับพี่ญานี่
เนี่ยเนี่ยแดงแน่ๆเลยพี่เอก
ดูยังไงถึงรู้ว่าแดง
รู้เนี่ยเนี่ยแดงแดงลูกเนี้ยแดง ใช่ไหมแดงใช่ไหมลูกเนี้ย
แดงครับ
ใบเนี้ยเท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทแดงไม่แดง อ่ะพี่เอก แดงไม่แดง พี่เอกแดงไหม
ผมดูไม่เป็น
อ่ะไม่ใช่คนละห้าร้อย
โอ้โห
แดงไม่แดงพี่เอก
ผมดูไม่เป็น
ว่าแดงไม่แดงอ่ะพี่ญาชิมเลย
แดงมันแดง
สีว่าแดงไม่แดง
แดงเนี่ยลูกเนี้ยแดง เนี่ยเนี่ย เวลาเวลาแตงโมแดงไม่แดงก็ต้องตบอย่างเงี้ยเนี่ยแดงแก่จัดไง
พี่แดง
คิดว่าเตะก่อน
เนี่ยมันจะมันจะแบบตึงๆไงเนี่ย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 เปลือกบางเปลือกบาง พี่ยาล่ะเคยขายมาก่อนเมื่อก่อนเนี่ยโยนแตงโมกันมันเป็นพันลูกอ่ะ ขายงั้นลูกละสิบบาทเมื่อก่อน
นี่กี่อาชีพเนี่ย
อัวบอกว่าชีวิตน่ะผ่านมาหมดแล้วแตงโมเนี่ยเมื่อก่อนพี่ญาจะเป็นคนเลือกเองไงตบอย่างเงี้ย ตบแล้วมันต้องตึงไงถ้ามันตึงแสดงว่ามันแก่จัด เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกลูกไม่ค่อยแดงนะลูกไม่ค่อยแดง
ไม่มีร้านยังไม่มีไม่ค่อยแดงพี่ญา
เออแดงหมดอ่ะไม่ค่อยมีเลยว่ะ ไหนลองเลือกลูกไม่ค่อยแดงมาดิ เนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยไม่ค่อยแดง แดงไหม
แดง
แดงหมดว่ะเขาเลือกมาแล้วอ่ะ
ได้พี่ถ้าไม่แดงเดี๋ยวเสียชื่อ
ใช่เขาเลือกมาแล้ว
ผมเห็นผมเห็นลูกค้าถามว่าเอาลูกดีๆผมเห็นพ่อค้าบอกดีอันนี้ก็ดีเคาะเคาะเคาะไปไปมาหมดหลาน
อ่าดีหมดดีหมดดีทุกลูกอ่ะแดงทุกลูก พาเลยไหมพาเลยไหม อยากพาว่ะพาแล้วเดี๋ยวก็อยากกินอีก อ่ะ อันนี้กะเพรายิปซี ขายดีป่ะ ฮะ
มีสติ๊กเกอร์พี่เป็นเอกด้วย
นี่นี่ เฮ้ย นี่ไง
มาเดิมถ้วยแรกด้วยเมื่อวานนี้มากินถ้วยแรกเลย
ไป อันนี้หมูย่างหมูทอด เมื่อวานนี้ขายได้กี่กล่อง
เมื่อวานขายหกสิบโลค่ะ
หกสิบโล หกสิบโลอร่อยอร่อย
วันนี้เอามาแปดสิบ
แปดสิบโล ถ่ายรูปหน่อย
เกาะรวยหน่อยดิ